จะเปิดธุรกิจเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญต้องเตรียมอะไรบ้าง ปรับพื้นที่ว่างจะต้องมีความสมดุลไม่ลาดเอียง ต้องเตรียมปลั๊กไฟ และเตรียมระบบน้ำเข้าและท่อระบายน้ำทิ้ง เพียงเท่านี้คุณก็สามารถประกอบธุรกิจเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญได้แล้ววันนี้
วันนี้เราจะมาสาธิตการใช้เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญกันนะคะ
หนึ่ง เปิดฝาและนำผ้าใส่ถัง สอง เทผงซักฟอกหรือน้ำยาซักผ้าในช่องใส่ที่หนึ่ง และเทน้ำยาปรับผ้านุ่มในช่องใส่ที่สอง สาม ปิดฝาเครื่องให้สนิท และ สี่ หยอดเหรียญตามจำนวนที่กำหนด